แม่ลูกสามคนหิวข้าว เจ็ดวันต้องพาลูกไปขอข้าววัด สามีทิ้งไปกับคนใหม่ วันนี้ลูกสามคน จบหมอ วิศวกร ทนายความ พี่นิดอายุ สามสิบสอง ปี มีลูกสามคน น้องโต แปด ขวบ น้องกลาง หก ขวบ น้องเล็ก สี่ ขวบ แม่หนูหิวข้าว เจ็ดวันแล้วที่บ้านไม่มีข้าว กินแต่น้ำเปล่าผสมน้ำตาลจนน้ำตาลหมด เด็กๆร้องไห้ทั้งคืน หิว หิว พี่ไก่ สามีที่รักกันมา สิบ ปี หายไปนาน สอง เดือนแล้ว ไปอยู่กับผู้หญิงใหม่อายุ ยี่สิบสอง ทิ้งเมียกับลูกสามคนไม่เหลียวแล ไม่ส่งเงิน พี่นิดกำลังท้อง หก เดือนตอนสามีทิ้ง ไม่มีใครจ้างผู้หญิงท้องแก่ทำงาน เธอพยายามโทรหาทุกคน ขอยืมข้าวจากญาติ พี่สาวน้องไม่มีข้าวให้ยืมหน่อย กลับได้คำตอบจากอีกฝั่ง ตัวใครตัวมัน ใครบอกให้มีลูกเยอะ โทรหาใครก็ไม่มีใครรับสาย จนกระทั่งวันที่ลูกเล็กช็อกเป็นลม หมดทางเลือก พี่นิดอุ้มลูกเล็ก จูงลูกอีกสองคน เดินไปวัดไกล สาม กิโลเมตร หลวงพ่อคะ ขอข้าวให้ลูกหน่อย น้ำตาไหล มือสั่น คนที่วัดมองด้วยสายตาแปลกๆ สุบซิบ ผู้หญิงคนนี้มาขอทุกวัน ลูกตั้งสาม ไม่รู้จักวางแผน แต่หลวงพ่อกลับตักข้าวใส่ถุง เอาไปลูกอย่าให้หลานหิว สิ่งที่พี่นิดไม่รู้คือ มีคนเห็นทุกอย่าง วันถัดมาเสียงหนึ่งเรียก น้องคะ คือพี่แดงเจ้าของร้านขายผัก มาช่วยพี่ขายผักไหม วันละห้าร้อย พาลูกมาด้วย พี่เลี้ยงข้าว พี่นิดคุกเข่าด้วยน้ำตา ขอบคุณค่ะพี่ ตั้งแต่นั้นเธอตื่นตีสามไปตลาด อุ้มลูกทั้งสาม วางไว้ข้างร้าน ขายผัก ล้างผัก หั่นผัก มือแตก เท้าบวม ไม่เคยบ่น ทุกวันคือการต่อสู้เพื่อปากท้องลูก ยี่สิบ ปีผ่านไป วันที่มหาวิทยาลัยแพทย์จัดพิธีรับปริญญา น้องโตจบแพทย์ น้องกลาง วิศวกรรม น้องเล็ก นิติศาสตร์ สามปริญญา สามมหาวิทยาลัยดัง ที่ทำให้ทุกคนช็อกสุดคือ บนเวที น้องโตกล่าวในพิธี ยี่สิบ ปีก่อน ผมเคยหิวข้าวเจ็ดวัน แม่พาผมไปขอข้าววัด วันนี้ผมเป็นหมอแล้ว ขอบคุณแม่ที่ไม่ยอมแพ้ ในห้องมีสายตาหนึ่งที่เศร้านึก พี่ไก่สามีเก่า วันนี้นั่งอยู่ในงาน คนใหม่ทิ้งไปแล้ว แถมตัวเองยังป่วยเป็น กลับมาขอโอกาส แต่ลูกทั้งสามปฏิเสธ คุณไม่ใช่พ่อเรา แม่คือทั้งพ่อและแม่ วันนี้พี่นิดอยู่บ้านหลังใหญ่ราคา สิบ ล้านที่ลูกซื้อให้ ไม่ต้องทำงานหนักอีกแล้ว พี่นิดตั้งมูลนิธิข้าววัด เพื่อให้อาหารเด็กยากจน จากเด็กที่เคยหิวข้าว วันนี้เลี้ยงข้าวเด็กนับพัน น้องโตหมอศัลยกรรมหัวใจ น้องกลางทำงานเป็นวิศวกรข้ามชาติ น้องเล็กเป็นทนายความคดีสิทธิมนุษยชาติ พี่แดงที่เคยช่วย วันนี้ลูกทั้งสามดูแลท่านเหมือนแม่อีกคนหนึ่ง เรื่องนี้บอกเราว่า ความจนไม่ใช่ตัวกำหนดอนาคต พลังของแม่ทำให้ลูกข้ามผ่านทุกอย่างได้ วันที่เราหิวที่สุดอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ ส่งต่อเรื่องนี้ให้ทุกคนที่กำลังเหนื่อย ถ้าแม่ลูกสามคนที่ต้องขอข้าววัดยังกลับมายืนได้ คุณก็ทำได้ อย่าอายที่จะเริ่มจากศูนย์ ขอแค่ไม่ยอมแพ้ และวันนี้วัดที่เคยให้ข้าวได้รับอาคารเรียนหลังใหม่ ยี่สิบ ล้าน จากน้ำใจของลูกสามคนที่ไม่ลืมบุญคุณ นี่คือพลังของแม่และหัวใจมนุษย์